JK โนสวัสดีค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้ 50 ตารางวาค่ะ บรรยากาศที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยหรือว่าทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ 50 ตารางวา 550,000 บาทค่ะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และ 1 ห้องครัว มีพื้นที่บริเวณกว้างๆค่ะ มีพื้นที่รอบบ้านนะคะ และอยู่ในทำเลที่ดี วิวดีค่ะ บรรยากาศดี อากาศดีนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความเป็นส่วนตัวเลยทีเดียวนะคะ เป็นที่เอกสารสิทธิ์ค่ะ สนใจสอบถามก่อนได้นะคะ ทำเลอยู่ใกล้กับตลาดใหญ่เจดีแม่ครัว อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่แปลงจริงนะคะ โทรคุยได้เลยค่ะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปเรียบร้อยนะคะ สำหรับตอนนี้ JK โนขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ